มื้อนี้เราอยู่ทะเลกันครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกับทีมงานมาถ่ายงานอยู่ที่จังหวัดระยองครับ และช่วงนี้เป็นเวลาพักเราไปตลาด เราก็เลยไปได้หมึกตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง จักเขาเอิ้นหมึกหยังดอกเชฟก็บอกอยู่แต่ผมก็ลืม แต่ว่าพี่น้องคือสิรู้จักอยู่ดอกเนาะ ตอนที่ไปเอามันยังดิ้นอยู่เลยครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยใส่กล่องใส่น้ำแข็งมาให้ เนื้อมันก็เด้งๆเลย เชฟปัดก็เลยว่า พี่เราลองซาซิมิปลาหมึกดูไหมว่าซั่น เอ้าคันบ่ขี้แตกก็สิลองซั้นเด้ เชฟปัดเขาก็เลยพิถีพิถันในการเฮ็ดครับ บาดเนี่ยคนก็เลยเนี่ยบ่เคยกินเขาก็มาหุ้มใส่
เผ็ดทุกอัน
ด้วยตัวผมเอง ผมก็โดนๆกินเทื่อกินแต่หมึกช็อตเนาะ
กินน้อยเผ็ดน้อยกินมากเผ็ดมาก
บ่เคยกินหมึกตัวใหญ่ๆมาซาซิมิเนาะ ลองชิมเบิ่งทีมงานก็บอกแซ่บว่าซั้นเดะ เขามีน้ำจิ้มแถมให้พร้อมเดะครับ น้ำจิ้มมีเผ็ดหลายกับเผ็ดน้อย เขาคือสิรู้ล่ะว่าคนบ้านเรานี่คือสิกินเผ็ดหลายนะ ผมก็อดบ่ได้เนาะ ผมก็เลยมากินนำ ตอนแรกผมว่าผมสิบ่กิน แต่ไปๆมาๆเชฟปัดเขาก็เลยว่า ถ้าไม่ชิมเหมือนขาดอะไรไปว่าซั้นเห็นบ่ เบิ่งสภาพผมโลดพี่น้อง แซ่บดีขนาดครับพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อ